คุณเกตครับสัปดาห์นี้ไปงานวิ่งพัทยามาราธอนไหมครับไม่ได้ไปครับ อ๋อวันอาทิตย์นี้นะครับ มีงานวิ่งที่ม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับ ซึ่งมีพี่ อาจารย์มาศนะครับแล้วก็ แฟนของอาจารย์มาศคือผมไปที่คลินิกอาจารย์บ่อยแล้วก็เคยอยากไปเรียน anti aging กับอาจารย์นะครับแต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสเรียนสักที ผมจะไปงานวิ่งของที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตในวันอาทิตย์นี้นะครับประมาณ ตี 5นะ แฟนคลับผมบอกแฟนคลับผมได้ คุณอิ๋วขอบคุณครับ เป็นงานที่ไป ร่วมกับมหาลัยผมไปวิ่งน่าจะมีนักแสดงหลายคนนะครับแต่ว่า ผมบอกเลยใครสามารถไปเจอผมได้แต่ว่าผมวิ่งเสร็จถ้าเกิดใครเจอผมแล้วถ่ายรูปเนี่ย ก็ถ่ายได้เลยแต่อาจจะอยู่ที่งานไม่นาน ผมวิ่งตี 5:15มั้ง ผมวิ่งแค่5โลนะตี 5:15ผมวิ่ง5โล10นาทีผมก็ถึงละ เพจอะไรวะ10นาที5โล นะฮะ คุณเอวราขอบคุณครับคุณนิกกี้ขอบคุณครับ นะครับผมไปวิ่งนะครับ ผมกะจะวิ่งสักครึ่งชั่วโมงเอาเบาๆวิ่งสักเพจ6นะฮะ5โลครึ่งชั่วโมงกำลังเป็นเพจที่กำลังซ้อมได้พอดีแล้วก็ สามารถไปถ่ายรูปกันได้นะครับ ที่ DPU นะครับม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับผมจะไปวิ่งนะครับ I love TikTok นะครับ โอเค5โล10นาทีสุดยอดใช่ไหมพี่ซ้อมนะ5โล10นาทีไม่ใช่เล่นนะ นี่ซ้อมนานนะกว่าจะวิ่งได้ ไม่สุดปอก แล้วกลับเลยนะครับ <laughs> คืออะไร อยากเจอพี่เพื่อนคุณฟาร์มเฮาส์โอ้ยคุณเพื่อนเขามีสนามซ้อมวิ่งอยู่นะแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเขาซ้อมที่ไหน ตี 5หนูยังไม่ตื่น <laughs> โอเค วิ่งหรือหายใจครับ10นาที หยอกนะหยอก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมวิ่ง 400,000 โห 400,000 โคตรเร็ว คุณ get out there ไปไหนอ่ะ เราไปก่อนนะอย่าไปดิขอร้องอย่าไปได้ป่ะ ผมหยอกนะครับไปได้500,000 500,000 500,000พี่ขอไปกินข้าวนะ500,000เดี๋ยวพี่ขอไปกินข้าวนะครับ กดแบบไม่ต้องเร่งละ ถือว่าได้อยู่ด้วยกันคุณใบเฟิร์นขอบคุณค่ะ กดแบบไม่ต้องเร่งถือว่าได้อยู่ด้วยกันแต่กดนะแต่อย่าหยุด คุณแอปเปิลบอกว่าสนามกีฬาเหรอคะ ไม่ใช่นะ คิดว่าไม่ใช่ น่าจะบริเวณนั้นนะฮะ ขอตัวไปนอนฝันโอเคเฮ้ยคนขอตัวไปนอนตอนนี้เยอะเว้ย 11:15 นะทุกคน ขอกำลังใจการเรียนหน่อยค่ะ หมดไฟตอนนี้เรียนอยู่ไหม ถ้าเกิดมันหมดไฟนะพี่จะบอกให้ ลุกออกมาเลย ลุกออกมาเลยแล้วบอกว่าขอใช้เวลาเหลวไหล ในตอนนี้สัก20นาทีแล้วจะกลับไปเรียน แล้วทำให้เต็มที่20นาทีนั้นนะแล้วค่อยกลับไปเชื่อพี่ ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะแต่ใช้กับพี่ได้ เสื้อน่ารัก มีคนถามเสื้อน่ารักอีกแล้วทุกคนตั้งใจดูให้ดี ผมจะพิมพ์พิกัดขายเสื้อไว้ ขอบคุณคุณซันนะครับ ผมจะพิมพ์พิกัดขายเสื้อไว้แล้วผมจะปักไว้ ไป ดูใน แอปลุง เสื้อผมเองอะ คือในแอปลุงอะ เขาจะมีแอปเขียวเพื่อเข้าไปคุยได้ I love TikTok I love TikTok ใช่คนบ้านเดียวกันเลยค่ะคุณนิชาเหรอจริงเหรอเพชรบูรณ์เหรอ สวัสดีครับคุณหลวงสวัสดีครับ โอ้ยขอบคุณนะที่ช่วยแบบแชร์ไลฟ์อยู่ขอบคุณมากครับผมว่าตอนนี้น่าจะมีคนแบบ เป็นช่วงเวลา relax อะเผลอเผลอเอ้ยขอบคุณมาก คุณอาร์ตี้โฮมทาวขอบคุณครับ มันน่าจะมีแบบช่วงคน relax อะคนช่วงเลื่อน TikTok ว่างไงเลื่อนเอ้ยดู ดีเจเปิดเพลงดูแดนเซอร์ดูเอ้ยคนไลฟ์ขายของสักพักมาเจอผม หนีไม่ออก หนีไม่ออกมาเจอผมหนีไม่ออก คุณแอมกุ้งมาอีกแล้ว create อีกแล้วแตงโมบอกรักมาอีกแล้วขอบคุณมากครับ หนีผมไม่ออกอะดี ดีแล้ว ใช่ไหมอ่ะ <laughs> จริงเหรอ คุณเป็นจมาศจริงเหรอตลกอะ เชื่อพี่เดี๋ยวค่อยเลื่อนต่ออยู่กับพี่แป๊บเดียว อยู่กับพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วเนี่ยอีกเนี่ยครบชั่วโมงพี่ไปแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว500,000เนี่ยเดี๋ยว500,000ละ คุณเอวราขอบคุณครับเดี๋ยวต้องไปกินข้าวแล้วเพราะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยว คอร์ติซอลหลั่งละ จริงค่ะหนีไม่ออกใช่ไหม มันเพลินไงมันไม่ต้องคิดมาก คุยกับพี่อะสบายๆนี่ หนีไม่ออกจริงออกไม่ได้ แม่เก้งแม่เก้งชื่ออะไรอะแม่เก้งของน้องแสนดีชื่อ create มาก มาวิ่งสวนเบญอีกวันไหนไม่รู้จริงๆยังวนไปดูสื่อรักสัมผัสหัวใจอยู่เลยพี่เกตหล่อมากจริงปะเนี่ย เด็กตั้งแต่เด็กเลยนะมุกหมวย คุณโบขอบคุณครับ แป๊บเดียวเท่ากับไม่มีอยู่จริงค่ะคุณซันต้าขอบคุณครับโอ้ยโบแบลเชียวพี่เกตทำแว่นดำขายหน่อยเอ้ย เฮ้ยคุณหนีห่าวเหล่ากง ความคิดคุณนี่ใช้ได้เพราะผมนี่แว่นเยอะมากเดี๋ยวอนาคตในอนาคต อนาคตอนาคต ไปวิ่งสวนรถไฟทีเมื่อไหร่คุณ BBB ถามมา เจอพี่แน่สวนรถไฟไม่รู้เมื่อไหร่แต่พี่ไปแน่ภายในเดือนภายในอีก30วันเนี้ยพี่ต้องได้ไปอ่ะ กดออกยังไงอย่ากดออกพี่เกตเจนวายตอนต้น คุณซันต้าขอบคุณครับ พี่ว่าพี่ไม่ต้นนะ Gen Y ตอนต้นหมายถึงว่ายุคเริ่ม Gen Y เหรอพี่ว่าพี่ Gen Y แบบ ไปปลายแล้วนะ ติดตามตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆ อันนี้พลังบวกเชิงบวกใช่ไหมอันนี้น้ำชอบขอบคุณครับ <laughs> ไม่นานหรอกใช่ไหม ไม่นานหรอกเนาะ อยู่หนองไผ่อ๋อคนบ้านเดียวกันนะผม อยู่ลมสักนะ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ไลน์แล้วก็มีคนติดตามผมตอนนี้มันรันขึ้นมาให้ผมเห็นนะครับขอบคุณมากๆเฮ้ย คาลีน้องรัก คาลีมาทักว่าลุง จริงๆเนี่ยคาลีเป็นคน ลุงเนี่ยมาจากละครที่เล่นกับคาลีเลยนะ คาริสาสวัสดีน้องคาริสากับนิชาไงเรื่องนางอายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนเรียกผมว่าลุง พี่ชายของสายสุดาเฮ้ยคิดถึงนะ วันก่อนเห็นทำคอนเทนต์อะไรอะตลกอะ คาริสบายดีนะ เราติดตามอยู่ <laughs> จริงค่ะลุงของหลานในกอง พลังบวกเชิงลบอีกแล้วคาริ ตอนนั้นก็มีแต่น้องๆนะครับ แต่ก็จริงๆอายุห่างกันไม่เยอะหรอกปะ คาริอย่าเวอร์ว่ะ หาแฟนให้ดูดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เหล่าดีนะ500,000แล้วเดี๋ยวอีก5 ทีอีก5 ที อีก5 ทีพี่หิวข้าวแล้วจริงๆเดี๋ยวแป๊บนึง อีก5 ทีใครที่เลื่อนผ่านมา ถ้ามันหนีผมไม่ออกก็อย่าเพิ่งไปก็อยู่นี่ก่อน คุณแต้วขอบคุณครับ ไปก่อนดีกว่าเอ้ยอย่าไปอีกแป๊บเดียวเอง ยัง move on จากไตรรัตน์ไม่ได้อ๋อจริงเหรอ เรื่องอะไรวะSixth Sense หนีไม่ออกมานานแล้วคุณ Happy Everyday คุณหนีไม่ออกคุณ follow ผมยัง follow ผมยัง วัดป่าภูทับเบิกพี่เกดได้ขึ้นวัดป่าภูทับเบิกไหมคุณยอสระอุ้ยถาม เราชมผลงานนะคะ ผมไม่ได้ไปเลยนะแต่ว่าผมตั้งใจว่าจะไปปีละครั้งนะแล้วเวลาผมไปผมจะไปแบบสัก3 วัน 5 วันอันนี้ แต่ว่าหลังๆแบบมันเหมือนแบบอันนี้ละเลยตัวเองอะเป็นเป้าหมายที่ตั้งไว้เพราะว่าทุกครั้งที่ไปวัดป่าภูทับเบิกเนี่ยผมบวชอยู่ที่นั่นไงเวลาผมไปอะมันเหมือนแบบ ไป healing อะไป social detox แล้วก็แบบ มันสบายใจอะอยู่ในวัดในป่าในเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมละเลยเป้าหมายนี้เองอะเพราะผมยุ่งวุ่นวายแล้วก็ ไม่เลื่อนมันมาเป็นความสำคัญอันดับต้นๆก็เลยไม่ได้ไป ยังรู้ตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวสักวันจะต้องไปครับ ขอบคุณสำหรับคำถามทำให้ผมย้อนนึกถึงตัวเองนะแจกทองหน่อยค่ะแฮ่ ทองแพง ไปกินข้าวเถอะ ไปกินบ้างออกไปได้เดี๋ยวไป คุณแอมกุ้งมาอีกแล้ว create อีกแล้วกล้องส่องกาแล็กซี่ ส่งของแปลกมาให้ผมตลอดขอบคุณมาก ทำไมพี่เกตถึงขายน้องอว้าวคำถามนี้ น้องออยู่กับผมมาประมาณ5 ปีนะครับแล้วผมก็ใช้น้องอขับอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวเคยออกต่างจังหวัดเล็กน้อยแต่ว่าผมกำลังมี plan เล่าให้ฟังได้ไม่เป็นไรกำลังมี plan จะซื้อรถไฟฟ้า 100% ที่เขาเรียกว่า EV ใช่ไหม เสื้อ 100% คุณส้มจี๊ดสั่งว่าเสื้อน้องแมวสวยมากใช่สิแบรนด์ผมทำเองนะ พี่เกตเสื้อสวยขอบคุณครับ ผมจะซื้อรถไฟฟ้านะครับผมก็เลย ต้องขอบคุณน้องอสำหรับทุกเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ทุกที่ที่คุณพาเราไปทำงานทุกที่ที่คุณพาเราไปหาเงินต้องขอบคุณน้องอด้วยตอนนี้อยู่ที่โชว์รูมนะครับ ใหม่กิ๊กผมทำสีใหม่กิ๊ก ยังรอผู้มาเป็นเจ้าของอยู่ ราคาถูกเวอร์ผมพูดเลย คุณปอนขอบคุณครับ ซื้อได้ช่องทางไหนซื้ออะไรครับซื้อรถหรือซื้อเสื้อ หุยมีคนมาถามซื้อเสื้ออีกแล้วว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาปักให้รอบหน้าผมเขินว่ะ อยู่ใน IG ผมอ่ะเอ้ยอยู่ในแอปลุงผมอ่ะขึ้นไว้ตรงหัว ทักไปเลย นี่คุณเอ๋ขึ้นให้ขอบคุณมากค่ะ คุณอุ๋งอิงขอบคุณครับ เสื้อน่ารักจังค่ะใช่ไหม ตัวจริงพี่เกดหล่อจังใช่ไหมไม่อันนี้หลงตัวเองละ ต้องไฟฟ้า Porsche แล้วค่ะไม่นะครับผมไม่ได้ใช้ Porsche นะครับ ผมยังรักค่ายเดิมผมพูดแค่นี้ ค่ายเดิมนะฮะค่ายเดิม Porsche ไม่มีตังค์นะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับโอเค ทุกคนขอบคุณมากนะวันนี้เดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวแล้วมีเวลาบอกลากัน1 นาที ดีใจเห็นข้อความหนูรักพี่เกดค่ะพี่ก็รักหนูค่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณเจนนี่ สำหรับหมวก ขอบคุณครับ มาทันอีกแล้ว คุณโบมาทันอีกแล้วผมกำลังจะไปแล้ว ขอบคุณคุณปอนสำหรับปลาหมึกบนหัวแวะไปทำงานกลับมาเฮียจะไปแล้วเหรอใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปแล้วครับไม่ได้ละตอนนี้ ความหิวเริ่มทำงานแล้วเราจะปล่อยให้เราหิวนานไม่ได้ บายค่ะคุณบ๊ายบายคุณแอปเปิ้ล บ๊ายบายคุณปามี่นะ ขอบคุณทุกหัวใจขอบคุณ500,000 500,000หัวใจนะครับขอบคุณสายเปย์ทั้งหลายของผมนะฮะทุกๆคนเลย ขอบคุณมากๆครับสำหรับการ create และส่งของกันมาเรื่อยๆหัวใจสีส้มต่างๆ FC พี่เกดขอบคุณมากนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปทานข้าวแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันนี้วันอะไรศุกร์ เสาร์ ไม่แน่นะ พรุ่งนี้ไหม ถ้าว่างนะ ใครทำงานขอให้ตั้งใจทำงานนะครับใครเหนื่อยและท้ออยู่ ขอให้ไปเลื่อนดูแอปลุงของผมแล้วก็มีกำลังใจสู้ๆ บ๊ายบายครับขอบคุณทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะครับ